เดี๋ยวตอนนี้จะพาข้ามตรงนี้ไปแล้วนะ มีเชือกอีกแล้ว แต่ก็ไม่ได้ อะไรมากมายนะคะ นิดเดียว ก็จะมีวิวสวยงามอย่างนี้ ก็มีน้ำตกเล็กๆอยู่ด้านหลัง <laughs> ออฟฟิศคิดไงเนี่ย ให้สาวสวยมาเดินป่า โอ๊ย ใช่เหรอ จริงแล้วฉันควรจะต้องไปเดินอยู่ ประมาณว่าแคทวอล์กอะไรอย่างนี้ปารีสอะไรนะ Fashion Week ไม่ใช่ในป่านะคะ พาแขกมาเดินน้ำตกคลองพลูนะคะ ซึ่งมันไม่เข้ากับหน้าเลยค่ะ อันนี้มีน้ำตกอีกอันนะคะ ข้างหลังเน่เน่เน่ เล็กๆเล็กๆเป็นไงล่ะแคทวอล์กฉัน มีน้ำตก โอ้ยน้ำตกของแท้ด้วย แล้วก็ต้องเดินผ่านน้ำตกด้วย เป็นแคทวอล์กที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตดู ค่ะ ก็ตะลุยกันมานะคะ ก็จะผ่านลำธารไปเรื่อยๆ ก็จะได้ยินเสียงน้ำอย่างเงี้ยค่ะ จะเอาส้นสูงมาก็คงไม่ไหวนะคะแคทวอล์กแบบนี้ โอ๊ย ไม่เข้ากันหน้าเลยอะ อะไรก็ไม่รู้ เดินผ่าน ปีนขึ้นไปข้างบน จริงๆไม่ต้องขึ้นก็ได้เนี่ย เริ่มเหนื่อยนะ แคทวอล์กอันนี้ต้องมีการขึ้นข้างบนที่สูงชันด้วยนะคะ แล้วก็โอ๊ยโอ๊ยตายเขามีทางเดินทางนู้นอีกทำไมเธอไม่เดินล่ะโอ๊ย ชนต้นไม้ นะคะ ก็จะมีเชือกให้จับสำหรับคนที่เดินไม่ไหวนะ ไปทางนู้น โอ้ย ก็อีกไม่ไกลนะคะ ก็จะถึงแล้ว แคทวอล์กนี้จะไปสิ้นสุดที่น้ำตก คลองพลู โอ้ย หน้าฉัน ไม่ไหวแล้วแค่นี้ก่อน